โอเคผมกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมออฟกอปีแกชิเกยนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมเกม Seven Knights ทู นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้อยู่ในเกมนะนะครับวันนี้นะครับเราจะมาตอบคอมเมนต์ทางบ้านนะครับเนื่องจากขี้เกียจนั่งพิมพ์นะครับขี้เกียจนั่งพิมพ์ขอตอบแบบตอบแบบตรงๆเลยแล้วกันแบบตอบแบบ real ๆอ่ะวันนี้นะครับก็เป็นถามตอบแบบ real ๆนะครับถามอะไรตอบได้อับดุลเอ้ยนะครับ <laughs> โอเคนะครับโอเค เข้าคำถามเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเบื่อไหมฮะเค็มไม่พอเนี่ยเติมเกมก็ยังแพงด้วย นี่เลยผมแนะนำจูบิโกะช็อปเติมเกมง่ายเติมเกมสะดวกแถมไม่พอราคายังถูกกว่าเติมเองอีกด้วยเปิดให้บริการมามากกว่า ห้า ปีใช้ ไอ ดี และ password ในการเติมสะดวกปลอดภัยฉับไวแน่นอนนะครับบอกราความเค็มไปเป็นเทพนาทีกับจูบิโกะช็อปหรืออยู่ด้านล่างสนใจคลิกเลยบอกว่ามาจากผม Epic Cat Guy รับสิทธิพิเศษมากมายสนใจติดต่อด้านล่างได้เลยครับผม โอเคเรามาพูดกันถึงคำถามแรกนะครับคำถามแรกเอ่อจริงๆแล้ว เรียกว่าถามเรียกว่าถามตอบก็น่าจะดูแบบอันนี้ไปนะเอาจริงๆเรียกว่าอ่านคอมเมนต์ของทางบ้านดีกว่าว่าไหมแล้วเราก็มานั่งดูว่าเออคอมเมนต์ไหนที่แบบว่าเราที่สามารถที่จะตอบได้นะครับบางคอมเมนต์มันอาจจะเป็นแบบมันอาจจะเป็นคอมเมนต์แบบมาพูดอะไรนี้นะครับเราก็อาจจะข้ามๆไปบ้างนะครับโอเคเรามาดูอันแรกกันนะครับเขาบอกว่าทีมผมเฟี้ยวสุดเลยทีมตรงข้ามมองหน้าบึ้มในห้าวินาทีนะครับโหแสดงว่าทีมคุณเก่งมากนะครับโอเคอันที่สองนะครับเขาบอกว่า เกมนี้อ่าเป็นเกมที่เกือบจะเป็น pay to win เลยนะบอกลาสายฟรีเนี่ยไม่รู้ว่าไม่ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรวะสายฟรีที่จะ top arena เนี่ยขนาดดันเนื้อเรื่องยังลากเลือดเลยมันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่ามันมันมีความยากของบทอยู่นะครับก็คือหนึ่งเลยเขาบอกว่าบอกลาสายฟรีไป top arena อันนี้ pay to win เนี่ยผมมองว่าส่วนใหญ่นะครับเกมมือถือนะเกมมือถือทุกเกมนะครับส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนมากจะเป็น pay to win นะครับส่วนใหญ่นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าว่ามีบางเกมที่ไม่มีนะครับก็คืออย่างพวกเกมที่ต้องใช้ฝีมือหรืออะไรอย่างนี้นะครับขอไม่บอกชื่อเกมแล้วกันมันก็จะมีอยู่หลายค่ายอยู่หลายเกมอยู่เหมือนกันนะครับที่ใช้ฝีมือแต่ส่วนใหญ่เกมประเภทตัวละครนะครับมันก็จะเป็นเกม pay to win อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราต้องหาตัวละครมาไงใช่ไหม ขนาดดันเนื้อเรื่องยังลากเลือดเลยเนี่ยอันนี้ผมมองว่าเออมันมีระดับความยากอยู่นะครับสำหรับแต่ละ บทแต่ละอย่างเงี้ยเอาจริงๆแล้วบทมันยากขนาดนั้นไหมจริงๆมันก็ไม่ได้ยากไงแต่ว่าพอเราปรับ พอเราปรับในส่วนของความยากใช่ไหมพอเราปรับในส่วนของความยากปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้มอนหรือว่าตัวละครอะไรต่างๆที่อยู่ในบทเนี่ยพลังลบมันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอัดพลังลบขึ้นมาซึ่งการที่จะเพิ่มพลังลบในเกมได้มันก็ต้องใช้ทรัพยากรหรืออะไรต่างๆด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะมันก็เลยเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้เข้าใจในส่วนนี้นะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะสำหรับ Pay to Win นะครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมยังไงมันก็ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับสำหรับเกมมือถือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เลยนะเขาบอกว่าอ่าอีกคอมเมนต์นึงเขาบอกว่า mission บรรลุเนี่ยเคลียร์โดยจัดทีมซีสามหรือน้อยกว่าไม่ต้องใช้ตัวไหนบ้างครับผมไม่เข้าใจเลย ก็คือเอาตัวละครออกหนึ่งตัวครับก็คือเอาตัวละครออกไปหนึ่งตัวจากตัวละครที่เรามีปกติมันทีมนึงมันใส่ได้สี่ตัวใช่ไหมคุณก็แค่เอาออกไปหนึ่งตัวแค่นั้นเองนะครับง่ายๆ นะครับ <coughs> อีกคอมเมนต์บอกว่าจงศรัทธาในพลังของเทพคาริน <laughs> คือน่าจะเป็นคลิปไอเดียครับคลิปตัวแท้งนะครับเออโอเคคำถามต่อไปเขาบอกว่าขอถามหน่อยครับจำเป็นต้องสุ่มหาสัตว์เลี้ยงแดงไหมครับผมเล่นได้เจ็ดวันได้คารินเลยมีตัวแดงมีสไปร์มิสปอเวตคารินราเชลใช้ลูดี้ฟ้าแท้งอยู่ใช้แผนอัตราคริเลยมาถามว่าสัตว์เลี้ยงแดงจำเป็นไหม สัตว์เลี้ยงแดงมันจำเป็นอยู่แล้วนะครับแต่ในเรื่องของการ หาสัตว์เลี้ยงแดงมาสุ่มสุ่มมาใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับอันนี้คือผมเหมือนรู้ทางเลยนะว่าแบบว่าผมจะไปทำคลิปอะไรต่อนะครับจริงๆคลิปต่อไปจะเป็นพูดเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงแดงนะครับก็หวังว่าทุกคนจะนี่นะครับโอเคเมื่อกี้ผมเลื่อนเลื่อนเลยไปหรือเปล่านะครับโอเคจอมันไม่ตรงกันเนาะ โอเคนะครับอันนี้เขาถามมาว่าเรื่องสุ่มสัตว์เลี้ยงแดงเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีนึงในเรื่องของสัตว์เลี้ยงแดงนะครับว่าสัตว์เลี้ยงแดงเดี๋ยวมันใช้ ยังไงแล้วแบบมันไม่ได้ใช้ยังไงมันจำเป็นแค่ไหนแล้วทำไมเราต้องเปิดหาหรือว่าทำไมเราไม่เปิดหาได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะพูดนะตอนนี้พลังลบอยู่ที่สาม อ่าสาม สามร้อยเค นี่คือพลังลบบัญชีเหรอพลังลบบัญชีอยู่ที่ สามแสนใช่ไหมก็โอเคนะถือว่าเริ่มเล่นเจ็ดวันพลังลบสามแสนนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับถือว่าไปได้ค่อนข้างไวเลยทีเดียว นะฮะเขาบอกอีกคนเขาบอกว่าแกะน้อยผมเลเวลสี่หกแล้วนับได้บ่อยเลยได้เศษมาเยอะมาหาผมบ่อยนะเป็นเรื่องปกตินะ อีกคนบอกจะลองทำดูครับเอาคารินไปแท้งก่อนนะ โอเค The Back ตัวจริงแน่นอนครับคารินนะฮะเอามาดูคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่า Mastery จำเป็นอยู่ครับผมผู้เล่นใหม่เล่นได้ สามสี่ วัน อ่าอัพให้เต็มก็จะดีขึ้นแน่นอนครับอัพให้เต็มดีขึ้นนะครับแต่ว่าจริงๆไม่จำเป็นต้องอัพให้เต็มก็ได้นะครับเพราะว่าเราใช้อยู่จริงๆเนี่ยแค่ถึงเลเวลประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะ ห้าสิบหกสิบ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นพวกฟาร์มกับ พี วี พี แล้วนะครับก็ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ อ่า เขาบอกอีกคนเขาบอกว่าจำเป็นมากเพราะว่าเอ่อจะเป็นมากเพราะว่าเปิดตัวละเอ่อจะเป็นมากกว่าการเปิดตัวละครนะครับแนะนำให้เปิดตัวละคร พี วี อี แดงก่อนแล้วค่อยไปโฟกัส Mastery ผมเก็บจนถึงเวลสี่สิบ อัพทีเดียวเลยใช่ครับก็คือ Mastery มันสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเกิดเราจะอัพให้คุ้มเนี่ยก็คือเราเก็บเลเวลบัญชีให้เราถึงเลเวลสัก สามสิบสี่สิบ ก่อนนะครับแล้วเราก็เอา ruby ไปยัดนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเปิดตัวละครเอาจริงๆคือตัวแดงอ่ะเราอาจจะยังไม่จำเป็นจะต้องเปิดหาก็ได้นะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้ซีเรียสอะไรอยากจะเคลียร์บทเฉยๆนะเพราะว่าเคลียร์บทจริงๆมันไม่ต้องใช้ตัวแดงนะครับมันใช้ตัวธรรมดาเคลียร์นะครับแล้วก็ส่วนตัวแดงเนี่ยเรา login ครบยี่สิบแปดวันเราก็ได้อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปสุ่มนะครับก็เอา ruby ไปยัดเลยก็ได้แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำวิธีนี้นะครับก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนชอบแล้วกัน <coughs> แต่ถามว่าใช้ได้ไหมได้ครับ เอาตามนั้นเลย ตามนั้นเลยครับ แต่ถ้าถ้าเป็นผมผมจะไม่เน้นเปิด mastery มากนะครับ เพราะว่าผมมี ไอ ดี ที่ไม่ได้เปิด mastery เลย แต่ว่า มันก็เล่นยากนะ มันก็เล่นยากนะ แต่ว่าพลังรบก็แสนกว่านะ ก็ชิวๆนะครับ ก็เล่นเรื่อยๆเฮ้ยว่าเล่นเรื่อยๆ มันเป็น ไอ ดี รองด้วยแหละ มันไม่ใช่ ไอ ดี หลัก ถ้า ไอ ดี หลักก็ควรอัพ mastery ให้เต็มครับ เพราะว่าสังเกตถึงความแตกต่างได้เลยนะครับ เวลา พี วี พี หรืออะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ อ่า อีกคนเขาบอกว่าดี้แสงเป็นตัวแรกใน ไอ ดี ผม ผมยังยัดทรัพยากรหนักมาก ศักยภาพเต็มสามช่องเกาะห้าชิ้น อันนี้น่าจะพูดเกี่ยวกับว่าตัวละครที่ได้นะ โอเค อีกคนบอกว่าเพิ่งมาใหม่เลยครับ อาทิตย์หนึ่งได้คารินช่วยได้เยอะเลย ลงบทยากไปเรื่อยๆ สนุกดีครับ สู้บอสแน่นอนครับ มันสนุกอยู่แหละ นะครับ ถ้าใครชอบเกมแนวนี้นะครับ ผมก็บอกเลยว่ามันก็เป็นเกมที่สนุกพอสมควรนะ ก็คือเล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันหัวร้อนนะ เอาจริงหัวร้อนนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ <laughs> อันนี้เกี่ยวกับอนิเมะนะครับ ไม่เกี่ยว เริ่มมีแต่คอมเมนต์ ซ้ำๆแล้วนะครับ เริ่มมีแต่คอมเมนต์ซ้ำๆแล้วเขาบอกว่ามีเซอินแตงบวกกับโคซินเอ่อโคเซโคซิน กลายเป็นเซอินบวกโคเซตนะกลายเป็นโคซินนะโคเซมีมีเซอินแดงบวกกับเอ่อโคเซตแดง แล้วเขาผ่านได้เงินขึ้นเยอะมากเลย แต่ถ้ามีลูดี้แดงบวกกับหมิงแดงบวกจะเล่นง่ายกว่านี้ ที่จริงหมิงแดงผมว่ามันเอาไว้ พี วี พี มากกว่าลงบทนะ นะครับไอไอไอด้วนแดงนี่ ไอ้ด้วนแดงก็น่าจะ พี วี พี นะครับ เอามาแท้งในบทหลักได้ไหมมันก็ได้อยู่แหละ แต่ว่ามันต้องพึ่งพาติพอสมควรนะ ผมมองว่าถ้าเป็นดี้ดี้แดงธรรมดาที่ไม่ด้วนอ่ะ มันจะมันจะใช้ได้ดีกว่าในบทนะครับ เพราะว่าอะไรหลายอย่างเลย มันใช้ได้ arena แล้วก็ใช้ได้เรื่อยๆหลายอย่างเลยนะผมว่า เพราะว่ามันมีการเชื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ย ตัวแท้งก็จะตายยากนะครับ เพราะส่วนใหญ่ตัวแท้งจะตายบ่อยมากๆเลยครับเวลาเล่นในบทอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไม่แบบว่าเข้าไปเคลียร์ทีละตัวอะไรอย่างเงี้ย มันจะเสียเวลาสุดๆเลยนะครับ มีคนบอกว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้ นี่ไม่ใช่นะ มันนี่ Genshin Impact นะ <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ เอ่อ ต้องรีหาโค รีหาโคแดงหรือสัตว์แดงดีครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะว่าเดี๋ยวจะทำคลิปบอกแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ จะทำคลิปบอกนะครับ ก็เป็นขอเข้ากิวนะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้หมดเลยนะครับ อ่านให้หมดเลยนะ ในส่วนของคอมเมนต์นะครับ เขาบอกว่ามีอีกวิธีหนึ่งสำหรับการเพิ่มพลัง ได้เยอะ อันนี้สำหรับสายเติมคือสุ่มหาตัวละครแดงอย่างน้อยหนึ่งตัว แล้วก็อัพให้เต็มสามสิบตัวละครจะบวกค่าพลังหนึ่งหมื่นเลย อ๋อ ก็คือแบบ เน้นใช้รูบี้หาตัวใหม่ใช่ไหม หาตัวใหม่แล้วก็อัดของเข้าไปนะครับ ก็ได้อยู่ อันนั้นสำหรับสายเติมนะครับ แต่ผมว่ามันก็ไม่คุ้มหรอกเอาจริงๆ เปิดเอา เปิดเอาตำนานบวกที่ เปิดเอาตู้ที่เราต้องการดีกว่านะครับ มันจะได้ประหยัดลงไปกว่าเดิมเยอะนะครับ ที่เหลือไปลงทรัพยากรดีกว่า ไปหาพวกสัตว์เลี้ยงแดงหรืออะไรพวกนี้ นี่ครับ หาสัตว์เลี้ยงแดงไปหาอาวุธแดงของแดงใช้ดีกว่านะครับ จะได้เคลียร์บทได้ง่ายขึ้นนะครับ ตัวละครมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับ เอ่อแท้งพื้นฐานสีฟ้าเอาตัวไหนดีเหรอ สำหรับผมว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ไม่มีตัวแท้งดีๆสักตัวหนึ่งตั้งแต่เริ่มเลยนะสำหรับผม ไอ ดี หลักผมเคยใช้อเดลนะเคยใช้อเดลเป็นตัวแท้งหลักนะครับเพราะว่า มีค่าบล็อกที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ พอพอถึกอยู่อ่ะก็คือพอจะเคลียร์บทได้นะครับมียั่วยุ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือไอด้วนไอด้วนฟ้านะครับไอด้วนฟ้าก็คือลูดี้สีฟ้านั่นเองนะครับแล้วก็ อืมที่เหลือก็น่าจะเป็นพวกวิดิโก้พวกเคสอะไรพวกนี้นะครับก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าเคสเองเนี่ยก็มีอมตะนะครับไม่รับความเสียหายเป็นเวลาหนึ่งนะครับก็ใช้แท้งได้ แล้วก็ วิดิโก้เองก็ทำให้ skill หมู่แรงนะครับแล้วก็สามารถรวมมอนจัดการได้ส่วนใหญ่เป็น skill หมู่หมดเลยนะนะครับก็ถือว่าดีนะครับ อืม อีกคนเขาบอกว่าไม่มีของแดงไป arena ได้แค่ สามพัน ต้องทำของอีกเยอะเลยโอ้โหคุณไม่มีของแดงไป arena สามพัน ได้นี่ก็ถือว่าดีแล้วนะครับเอาจริงๆยุคนี้มันยังจะไปถึงได้อยู่ไหมคอมเมนต์ก็เมื่อเก้าวันที่แล้วเองนะ ก็ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีของแดงยังไปได้อยู่ไหมนะครับก็ ส่วนใหญ่เนี่ยผมว่าเขาน่าจะมีของแดงกันหมดแล้วนะครับ ท่านบอกว่าผมสายฟรีเพราะไม่มีเติมก็อยู่ได้อารมณ์คล้ายๆกันแหละนะครับเติมไม่ได้นะครับ ท่านบอกว่าต้องเติมหนักมากๆจริงๆไม่ต้องก็ได้นะผมก็ไม่ได้เติมหนักขนาดนั้นนะเอาจริงก็คือแบบ เออผมก็ไม่ได้เติมหนักขนาดนั้นนะเอาจริงๆนะครับ raid บอสลูดี้แดงบวกเทียบตำแหน่งได้ S เดลโลนแดงธรรมดาให้ S เฮอร์ไปการจัด เอ่อ เรียงของน้องคนเดียวหรือเปล่าเอ่อ แล้วคือประเด็นคือคำถามหนึ่งคือใครเป็นน้องคุณนะครับสองคือสองคือ ใน tier list ที่ผมจัดอะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาอ่านดีๆนะ เขาไม่ได้อ่านดีๆอะพูดจริงถ้าเขาดูตอนคลิปตอนเริ่มเขาจะบอกว่าผมจะบอกตลอดนะครับว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปที่ผมจัดขึ้นเองนะครับตามประสบการณ์การใช้ เอ่อคนประเภทนี้นี่มันก็น่าแบนนะเอาจริงๆสักทีไหมล่ะ <laughs> ปล่อยเขาไว้ดีกว่านะครับปล่อยเขาไว้ดีกว่าเอาจริงก็น่าแบนอยู่เหมือนกันนะ ไม่คือคือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับแถมไม่ให้เกียรติด้วยนะครับก็ การจัดเรียงของน้องคนเดียวเนี่ยใครเป็นน้องคุณนะครับคุณรู้ได้ไงว่าผมอายุน้อยกว่าคุณเออนะครับติดอีโลคนเลิกเอ่อติดอะไรวะติดอีโลคนเลิกเล่นแต้ม พี วี พี สามพัน เจอ full team แดงสี่สิบสัตว์เลี้ยงแดงบวก จริงๆ เอาตรงๆถ้าเกิดสมมุติว่าเรา เราเราไม่ได้ สนใจเรื่อง พี วี พี มากนะผมก็เน้นว่าเคลียร์บทอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับมันจะได้แบบว่ามีทรัพยากรนะนะครับจะได้เล่นสบายๆนะครับแต่ส่วนใหญ่คนก็จะตัน arena ประมาณ สามพัน ใช่ไหมคนก็จะตัน arena ประมาณ สามพัน อยู่แล้วนะครับ โดยปกตินะโดยปกตินะครับสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งมาเล่นใหม่ส่วนใหญ่อะ สามพัน เนี่ยจะเริ่มไปกองกองกันอยู่แล้วขนาดผมเนี่ยยังกองอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย สามพันเก้าร้อย เลยครับตอนนี้ก็คือ สามพันเก้าร้อย มันขึ้น สี่พัน ไม่ได้นะยกเว้นแดงดีลองนะครับมีสัตว์เลี้ยงแดงอ่ะก็คือขึ้น สี่พัน ได้แบบชิวๆเลยสบายๆนะครับ <coughs> ผมยังติดอยู่บทปกติอยู่เลย พลังทีมแค่ เจ็ดหมื่น ยังผ่านไม่ได้ มันผ่านไม่ได้อยู่แล้วนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเคลียร์บทยากอ่ะ มันจะต้องมีพลังรบอย่างน้อยแสนหนึ่งนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะ ถึงจะผ่านได้นะครับ สบายๆ อยากเทคต้องเติมหนักๆครับ <laughs> อันนั้นคือแบบทางลัดนะ เอา เอาจริงๆคือสำหรับคำว่าอยากเทพต้องเติมหนักๆเนี่ย ผมมองว่าอยากเทพเร็วหรือเทพช้าดีกว่า ถ้าอยากเทพช้าๆก็ไม่ต้องเติมเยอะนะครับ เติม เติมได้ ไม่ต้องเติมเยอะ แต่ถ้าเติมหนักเนี่ย คือมันจะ มันจะไว มันจะไวมากนะครับ เพราะว่าลองนึกสภาพดูดิ ถ้าคุณเติมสักสามหมื่นเนี้ย แล้วคุณอัดของแดงหมดเลยอะนะครับ คือ คืออัดของแดงลงแบบให้มันได้อาวุธสัก สองสามชิ้นเงี้ย หรือไม่แน่ก็อัด ไม่อัดของแดงอะ ไปอัดเลย เอาสัตว์เลี้ยงแดงมาหนึ่งตัว เสร็จปุ๊บไปสุ่มตัวละครแดงต่อที่เหลือก็สบายๆครับ ฟาร์มชิวๆ คอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าโคเซตใช้ได้แต่เริ่มต้นจากที่ใช้เองโคเซต พี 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 ระดับ S ถ้ามีทีมมีแท้งมีล้วงทำให้ damage ตัวแรกโคเซตยิงฟรี เอ่อ จะทำ damage ได้มากสุด อย่างที่ผมบอกครับ โคเซตมีความสามารถในการทำ damage ได้สูงครับ ตัวเขาบางนะครับ ถ้าเกิดโดนล้วงก็ตายนะครับ โดนเดลโลนโดดใส่ โดนเซอินกระโดดใส่ก็ตายแล้วนะ เอาแค่เซอินฟ้าโดดใส่ก็ตายแล้ว เอาจริงๆถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อ ไม่สามารถสวนได้นะครับ เพราะเซอินกระโดดใส่เนี่ยก็คือติด stun เลยนะครับ แล้วยิ่งตัวละครเดี๋ยวนี้เวลากระโดดใส่ติดสถานะเยอะนะครับ ซี ซี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซอินฟ้า เซอินแดงนะครับ หรือเป็นตัวละครอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิสบอลเวตหรืออะไรอย่างเงี้ย มิสบอลเวตกระโดดใส่ก็พรางตัวนะครับ ตีไม่ได้ ยิงไม่ได้ ก็คือโดนตีฟรีอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นโคเซตไม่เหมาะกับการ พี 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 ครับ ก็อารมณ์เหมือนยอนฮีนะครับ ผมเนี่ยถึงแม้จะเป็น main ยอนฮีนะครับ แต่โดยรวมแล้วผมก็รู้ว่ายอนฮีกับโคเซตเนี่ยความสามารถเหมือนกันเลยนะครับ เราจะเอาเรื่องของ damage มาพูดว่าเป็น tier ไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณ คุณอวย คุณอวยตัวละครโคเซตใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆคุณก็จะบอกด้วยว่าคะแนนจากการ การที่คุณอวยอ่ะ แล้วก็อยู่ดีๆก็แบบว่าจะให้ เอส เอส เลยมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเนี่ยมองเห็นความเป็นทีมเป็นหลักนะครับ เวลาเอาไปใส่อยู่ในทีมเนี่ยมันรู้สึก มันรู้สึกยังไง มันทำยังไงได้นะครับ จะประมาณนั้นมากกว่านะครับ เออ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือถ้าเกิดเราวัดกันจริงๆแล้วคือมันทำความเสียหายได้เยอะแต่ถ้าทีมแพ้ก็ไม่มีผลถูกไหม ถ้าสมมติว่าคุณคุณคุณใส่โคเซตมาอย่างผมผมใส่ยอนฮีมาใช่ไหมถ้ายอนฮีผมได้ทำเออถ้ายอนถ้ายอนฮีผมได้ทำ damage อะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันยิงมันยิงอะทำ damage ได้สูงที่สุดในทีมอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าเวลาโดนล้วงมาตายไหมตายนะครับแป๊บเดียวก็ตายแล้วไม่ได้ทำ damage นะครับเพราะฉะนั้นผมมองภาพรวมทีมเป็นหลักนะครับผมไม่ได้มองที่ตัวละครโอเคไหม นะครับ <coughs> เอ่ออันนี้คลิปตั้งแต่สองสัปดาห์เอ้ยไม่ใช่อันนี้คอมเมนต์ตั้งแต่สองสัปดาห์นะครับเขาบอกว่าพี่ครับอีวานกับลูดี้แดงใช้ตัวไหนดีเอ่อลูดี้แดงครับลูดี้แดงอยู่แล้ว นะครับอีวานนี่ก็ใช้ได้นะครับถ้าเราปั้นถ้าเราไม่มีลูดี้แดงเราใช้อีวานนะครับแต่ถ้าเรามีลูดี้แดงเราก็ใช้ลูดี้แดงดีกว่านะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อยากตามให้ทันผู้เล่นเก่า เรียงลำดับสำคัญโอ้โหนี่นานอันนี้เรียงยาวเลยครับก็คือใครอยากใครอยากไปอ่านอ่านเลยใครอยากไปอ่านอ่านเลย อะไรก็ไม่รู้นะ นะครับ ไม่รู้ว่าปั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วย แกะน้อยผัวแกะน้อยลาเชลแต่ตอนนี้อีโรคนเลิกเล่นไปค้าง พี วี พี สามอันนี้อันเก่านี่มาทำไมเขาไม่ พี วี ทำไมเขาไม่พิมพ์เรื่อง พี วี พี เยอะจัง เนี่ย เอ่อที่เหลือก็คงไม่มีอะไรนะครับเขาก็บอกว่าแค่เป็นแบบความคิดเห็นแล้วว่าแบบว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้เฉยๆนะครับ เออ ไม่ผ่านคูเอชาบทยาก อันนี้จบแบบไม่เหมือนมีจบเออไม่เกี่ยวอันนี้อนิเมะแล้วโอเคนะครับก็สิบหกนาทีแล้วนะครับก็ตอบคอมเมนต์ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวรอดูดิว่ามีคอมเมนต์ไม่มีการตรวจสอบไหมต้านเดทด้วยไหมครับคารินอันนี้ถ้าถามว่าเดทต้านเดทหรือเปล่าต้านนะครับคารินต้านเดทอยู่แล้วนะครับแน่นอนนะครับเพราะว่าต้านทุกสถานะยังไงล่ะ เอ่ออีกอันเขาบอกว่าเรื่องอันนี้น่าผมว่าไม่เสมอไปนะครับอยู่ที่ตัวละครด้วยเพราะว่ารวมหนึ่งร้อยสี่สิบปล่อย auto map เขียวยากได้แต่อันนี้หน้าผมอยู่ สามพันหกร้อย อันนี้เขาคงจะมาถามในคำถามว่าที่ผมถามเออที่ผมใส่หัวข้อไว้ว่ารู้หรือไม่เออจะรู้ได้อย่างไรว่าทีมของเราเทพหรือยังนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าเรื่อง arena ไม่เสมอไปนะตัวละครที่ผมมีอยู่ ปล่อยเขียวอ๋อใช่มันไม่ใช่คือคือเขาเข้าใจเขาเข้าใจผิดว่ะ ผมสิ่งที่ผมจะสื่อคือ เอ่อเวลาเราเข้าไป test ในแผนที่เขียวใช่ไหมเราเอาไว้ดูนะครับว่าเราอะทำ damage ได้สูงแค่ไหนนะครับว่าคือถ้าเกิดสมมติว่าเราข้ามไอตัวข้ามมอนม่วงได้ไวนะครับก็หมายความว่าทีมเรามี damage ที่พอจะไป arena แบบสูงๆได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับเป็นแค่แค่การคาดเดานะอันนี้เขาน่าจะมึนๆนะเขาน่าจะงงๆนะครับผมไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบแบบ arena นะครับผมแค่พูดว่าทีมของเราเนี่ยมันเฟี้ยวหรือยังคือ item item ในตัวละครของเราอ่ะหรือการอัพศักยภาพหรือ rune หรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือทีมของเราอ่ะมันโอเคหรือยังนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมพูดนะครับผมไม่ได้พูดถึงในสิ่งอ่าว่าเอาไปเปรียบเทียบกับ arena อันนี้ก็น่าจะมึนนะครับอันนี้ก็น่าจะมึนนะอันนี้ไม่เป็นไรนะครับก็โอเควันนี้ก็จบไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ อืมเอาไว้เจอกันในครั้งถัดไปนะครับก็ถ้าเกิดสะสมคอมมงคอมเมนต์มาเยอะๆแบบนี้นะครับก็อาจจะทำคลิปแบบนี้อีกนะครับก็มันไม่มีเวลาตอบสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่มีเวลาตัดต่อด้วยนะครับอันนี้ก็จะอาจจะต่อแบบลวกๆนิดนึงนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับใครที่นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผม